สวัสดีครับนะ จะให้ดู นี่นะครับ ผลงานเมื่อวันอาทิตย์ ไม่ได้ครับ นี่ครับ ใช้เวลาไปแล้ว1 ชั่วโมง พร้อมเข็มนะครับ นั่งแก้แล้วพร้อมเข็ม ไม่เป็นผลนะครับ ก็นี่วิธีสุดท้ายของพ่อเต่า <laughs> ไม่ใช่ปัญหาครับผม จุดมันลงไป จุดมันลงไป จุดอย่างเดียวครับนะ จุดครับผม เดี๋ยวมันก็ออกครับ <laughs> ฉะนั้นแล้ว <laughs> พรุ่งนี้เตรียมเงิน500ไว้เลยครับ <laughs> ท่านจะได้ซื้อสายใหม่ <laughs> นี่นะครับผม <laughs> วิธีที่ดีที่สุด <laughs> ไม่ได้แล้ว สุดท้ายแล้วจริงๆ <laughs> สุดท้ายแล้ว ก็ฝากนะนะครับ มันไม่ยากนะครับสำหรับสายฟู่นะครับ อย่าไปกลัวนะครับ วิธีแก้สายฟู่ง่ายนิดเดียวครับผม วิธีผมไปใช้สุดๆแล้วครับ ขอบคุณครับ
ไม่ของสูตร